สวัสดีค่ะ ปอปอนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเซตสเก็ตบอร์ดนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแฟชั่นนั่นเองอ่ะรีวิวแฟชั่น yeah Magnificent นะคะ Sporty Backpack นะคะ หรือว่า Radical Skateboard นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อของแฟชั่น rare นะคะ ในส่วนของ Status นะคะ เรื่อง Status ก็จะดีกว่านะคะ ดีกว่า Steampunk แน่นอนนะคะ เรื่อง status ทั่วไปดีกว่า Steampunk เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโบนัสเซตกันนะคะ มีทั้ง สอง สาม แล้วก็ สี่ เซตนะคะ โอ้โห จะบอกว่าบวก multi เยอะมากนะคะ เพราะว่าเซตสี่เนี่ยเพิ่ม multi ไปอีก สาม นะคะ แล้วก็เพิ่ม เอ พี ไปอีก สาม ด้วย Critical Damage นะคะ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าใส่เซตสามเนี่ยก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเซตสองก็เพิ่มโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้บวกเยอะนะเนี่ย เพราะว่า อย่างเมนูอ่ะ เอ้ยเมนเวแต่มันไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าถ้าเมนูอ่ะรู้สึกว่าเพิ่มเยอะนะคะ เพราะว่าเซตสี่โบนัสของ Steampunk เนี่ย เพิ่มแค่ damage critical แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าไม่มีการเพิ่ม stat เพิ่มเติม อู้ ในส่วนของ ability นะคะ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อต่อสู้แบบ general battle นะคะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ในโหมด general เอ่อ ในโหมด general battle เท่านั้นนะคะ แต่ว่านะคะ ในโหมด ในส่วนของตัวขี่เนี่ย จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนะคะ ในการต่อสู้ general battle นะคะ แล้วก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการต่อสู้แบบ ที บี เอส mission นะคะ โห เรียกได้ว่า support กันดีๆเลยนะคะเนี่ย อืม support กันดีทีเดียวเชียว อุ้ยแต่ว่าปออิจฉาเซตสี่เขาอะเพิ่ม multi เยอะ เพิ่ม multi อาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่ว่าสำหรับ main ธนูเนี่ยมันมันเยอะนะ เออ แล้วก็เพิ่ม เอ พี อีกสามนะคะ หวานเจี๊ยบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูดูในส่วนของ skill กันนะคะ Y Style นะคะ Win Style Radical Skateboard อันนี้จะมีในส่วนของ Collection ด้วยนะคะ นี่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  Collection แต่เปิดยากชิบหายเลยนะ Collection นะคะ บวก multi อีกสี่ เอ พี อีกสี่นะคะ แล้วก็ Magic Damage สิบโอ้ ของดี เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ปอมี เดี๋ยวนะ ปอมี ปอมีไม่แลใช่ปะ มือไม้สั่น พอแบบเพิ่ม multi ปุ๊บมือไม้สั่นเลยจ้ะ อุ๊ยแต่เปิดยากจริง <laughs> อันนี้คือก่อนมาอัดคลิปอะคือเปิดไปอีก หกสิบ ใบนะคะ จากที่ live stream มา โอ้ นี่บวกอย่างละหนึ่งนะคะ แล้วก็ magic damage สองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าตัวเรามันช่างน้อยนิด โอเค เดี๋ยวเราไปลองเรื่องของ skill กันนะคะ ว่าความแรงของ skill จะอยู่ที่เท่าไหร่ ขออนุญาต warp ไปหมาทองนะ หมาทอง เป็นไง การเคลื่อนที่ว่ะ อันนี้ถอยหลังนะ ถอยหลัง ถอยหลัง เกมเรามันกดถอยหลังได้นะรู้ยัง แล้วมันก็จะแบบว่ามี action นะ <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> บอกแค่นี้แหละ <laughs> โอเค หมาทองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ เรามาถึงหมาทองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะลองดูเนาะ ว่าจะทำอะไรยังไงได้ เดี๋ยวปอว่าปอถอดเสื้อด้วยดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าเซตสามใช่ไหม เราอยากจะเทียบ damage ของตัวขี่กันอะไรเงี้ย เพื่อให้คนได้ตัดสินใจ โอ้โห สองหมื่นนะคะ แล้วเป็นหมอสองหมื่นที่แบบ ค่าไอ้นี่มาก เป็นแบบ damage แบบ one hit นะคะ สองหมื่น อันนี้เลือดมอนมันเหลือหมื่นเจ็ดไง มันก็เลยเห็นแค่นั้น แต่เราลอง สองหมื่นสองศูนย์เจ็ดเก้าสาม โอเค เดี๋ยวเรามาดู steampunk กันนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าควรจะเปลี่ยนดีไหม อ่า อัญเชิญ steampunk นะครับผม หมื่นเก้านะคะ หมื่นเก้ากับเจ็ดร้อย คือจริงๆตอนนี้สเก็ตบอร์ดแม่งเหมาะกับปอตอนที่ปอไปฟาร์มกิจแล้วแม่งเหลือติ่งอะ เพราะว่ามันเหลือติ่งจริงๆนะ <laughs> แล้วคือ มันคือมันคือติ่งที่แบบว่าขอ damage จากไหนก็ได้อีกสักนิดนึงอะเออแล้วมอนแม่งจะตาย อันนี้ก็คือแรงกว่า เอ้ยเบากว่านิดหน่อยนะคะสำหรับ steampunk เบากว่าประมาณพันหนึ่ง เพราะว่าอันนั้นมันหมื่นกับเจ็ดร้อยใช่ไหม อันนี้มันอยู่ที่ หมื่นเก้ากับเจ็ดร้อย สองหมื่นกับเจ็ดร้อยกับหมื่นเก้ากับเจ็ดร้อยก็คือประมาณพันหนึ่งนะคะ เรื่องความแรง เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของกระเป๋ากันบ้างนะคะ ตัว backpack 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 อู้ระเบิดข้าง อุ้ยแล้วระเบิดที่ตายเลยเหรอ โอ้ ดูดิ ระเบิดทีตายเลย สามหมื่นสาม มอนมันมีเลือดสามหมื่นสาม มอนมันมีเลือดสามหมื่นสามนะคะ เอาไม่ออก ชิบหายแล้วปอติดสตัน เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยแต่ว่า skill มันสวยจังเนาะ <laughs> เราแพ้ของสวยๆงามๆเสียด้วยสิ อุ้ยแต่ว่าสำหรับปอนะ ปอชอบปีก steampunk มากกว่า ตอนฟ้ามันผ่ามันดูสะใจดี ทำไมเราไม่เอาลินมาวะ สวยงามนะคะสำหรับปีก ก็สรุปก็คือนะแน่นอนว่าเรื่องโบนัสเซตเนี่ยดีกว่าแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ติด stun อีกแล้วกู แล้วก็ในส่วนของ skill ตัวขี่นะคะ ก็มีความแรงที่มากกว่าประมาณ หนึ่งพัน ของ steampunk นะคะ แต่ว่า rate การเปิดคือแย่มาก ใช้คำว่าแย่มากๆ มากๆ มากๆ rate แย่จริงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปอจะอัดคลิปไว้ให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับเอ่อ รีวิวการเปิดกล่องนะคะของสเก็ตทั้งสามแบบเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวสกาเลตเขานะคะที่ อุปการะกล่องสุ่มมาให้ได้ test กันนะคะ ซึ่งปอจริงๆอ่ะปอปอไม่ใช่สายเติมหนักขนาดนั้น ปอก็มีความคาใจอยู่เหมือนกันว่าที่บ่นกันว่ากล่องเกลือกล่องเกลือนี่มันเกลือจริงไหมวะสรุปแม่งเกลือจริง <laughs> คือปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นเขาเปิดยังไงนะคะ แต่ว่าสำหรับปอเนี่ยเจ๊งนะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวอะไรนะคะ วันนี้ก็เราก็ได้ผู้แพ้ผู้ชนะอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับคลิปหน้าก็อาจจะไม่มีเซตสเก็ตมาเทียบให้นะคะ เพราะว่าไม่น่าจะมีก็คงจะเป็น steampunk เหมือนเดิมนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ